แมวอหยังคือมาดึงขาว่าซั่นว่า
อ
ครับ
คือคนดึงขานี่แหม
ืม ค่ะ
ก็เลย
กุมารน้อย
เออก็เลย ก็เลยบ่บ่มั่นใจอีกว่ามันว่ามันแมวอีกคือเก่าละเพราะว่าแมวมันหลายเนาะอืมก็เลยนอนอีกบัดนี้ว่านี่
อืม
บ่ธรรมดาเด้บัดนี้ขึ้นยมเลยบัดเนี่ย
เออ ปาด
เออห
อื้
วย
กุมารกุมารนะครับ
ม
ก็สิแม่นนี่ตัว
โอ
โอ้ดีเนาะ
้
เออ
ค่ะเนาะอันเป็น
ที่ที่ว่าไปวัดจากจากวัดดง กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาที่วัดดงนาเพลินนะครับ หลังจากที่หลวงพี่ได้พูดเรื่องกุมารทองนะครับ ว่ากุมารทองหายไปไหน เรามารับชมแนวทางจากหลวงพี่กันนะครับ ว่าจะมีตัวเลขไหม เดี๋ยวมารับชมและรับฟังจากช่อง โอปอพารวยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆของทางช่องนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมและรับฟังกันครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
พ่อไหวครับ
ค่ะพ่อ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ไหว
ครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
ับ สวัสดีพ่อ
อันหูยิน
สวัสดีครับ
ไว้ครับ
ข่าวว่ากุมารทองกวนนี่มันเรื่องจริงบ่ค่ะ
ว้าย อันพ่อไหวอันเว้าซื่อตอนนั้นเนาะพ่อไหวก็ว่าแม่นหลวงพี่เพิ่นเว้าเล่น ว่ากุมกุมารทองบันไปกับเบิกทรัพย์นาคี
อืม
แล้วก็ ไป อ่าอยู่บ้านว่าซั่นว่าพอน้องพ่อไหวรถพ่อไหวเสียเนาะ
ค่ะ
เสียอยู่ในวัดก็เลยกลับไปนอนอยู่บ้านเบิกทรัพย์ แล้วมากวนพ่อไหวมันเคลื่อนพ่อไหวว่าแมวที่แรกขนาด
อ่า
เออมาตบขา
อืม
เออ
ตบขาสะดุ้งขึ้นมาก็เลี้ยวเลี้ยวหาแมวบ่เห็นก็นอนต่อ บ่ทันโดนดึงขาเอ้าแมวอหยังขึ้นมาดึงขาว่าซั่นว่า
อ
ครับ
คือคนดึงขานี่แหม
ืม ค่ะ
ก็เลย
กุมารน้อย
เออก็เลย ก็เลยบ่บ่มั่นใจอีกว่ามันว่ามันแมวอีกคือเก่าละเพราะว่าแมวมันหลายเนาะอืมก็เลยนอนอีกบัดนี้
อืม
ว่านี่ บ่ธรรมดาเด้บัดนี้ขึ้นยมเลยบัดเนี่ย
เออ ปา
เออ
อื
ด
ห้วย
กุมารกุมารนะครับ
ม
กุม
ก็สิแม่นนี่ตัว
โอ
โอ้ดีเนาะ
้
เออ
ค่ะเนาะอันเป็น
ที่ที่ว่าไปวัดจากจากวัดดงนาเพลินนี่
เออ
เป็น
บอกโอ้
คือว่า
ตัวแทน
ครับผมครับ
ไปจากนนท์เพื่อนนี่เออ
เนาะ เป็นตัวแทนออก
เป็น
มื้อวานมื้อวานนี่ก็
มาส่งเนาะ
เออ
มาเด้อครับ มื้อวานมานี่บัดนี้
บ่
อืม
อืม
เลยหลวงพี่เลยว่า
โอ้
เออ
ไปนำเบิกทรัพย์นาคี
เออว่าเป็นพระ
โอ
โอ้หลวงหลวงพี่เพิ่นฝัน
พี่มันพอสง้สัยสิเป็นบอกพ่อไว้ไปเอามาขึ้นมาคือใดบุนี่ก็บ่ฮู้
เออ
ค่ะบาด
ที่นี่
จักเนาะ
บาดนี้เฮาสิได้คืนหลวงพี่เนาะค่ะบาด
ก็สิได้ขึ้นหลวงพี่เพิ่นตัวบัดนี้
บาดนี้อันเพิ่นเพิ่น เพิ่นให้เลขให้เบอร์บ่ค่ะเพิ่นเข้าฝันพ่อ
ก็บ่ได้ยินว่าเขาให้เขาเลขเขาเบอร์นี่ล่ะแต่ว่าให้ให้เอามาขึ้นก่อนตัวเลขก็สิอยู่นี่ล่ะไปอยู่กับมัน กุมารทองนี่ล่ะ
อื
อยู่กับกุมารทอง
เออสิ
มค่ะ
มีมีอิหยังบ่ครับนั่นมี
อยู่กับกุมารทองนี่ล่ะ
ก็
จักแล้ว
หมายเลข
คือ
ล่ะบ่ทันได้เบิ่งเด้อืมบ่ได้เบิ่ง
มีหยังบ่
อ่าบาดนี้เพิ่นในความฝันน่ะเพิ่นเพิ่นได้ขึ้นรถขึ้นลามาบ่ค่ะ
เด้ว่าตัวเลข ขึ้นตัว
ขึ้นคันใดค่ะบัดนี้
ขึ้นขั้นของเบิกทรัพย์ไปแล้วว่า
เอ้าบัดนี้
เพิ่นของเบิกทรัพย์มานำ
อืม เออไปทาดึงแขนขึ้นรถบ่ดิ
ไม่สิบ่ทะเบียนรถบ่น้อพ่อบาดนี้
จักแล้วล่ะเออจักแล้วจักจะมาติดทะเบียนบ่ทะเบียนอันนี้ก็
ค่ะเอา เฮาสิเอากุมารคืนหลวงพี่ก่อนเนาะค่ะ
เออเอาต้องให้หลวงพี่ให้หลวงพี่เพิ่นมาเฮ็ดก่อนมันบอกก่อนว่าให้กูเอากุมารขึ้นกุมารนี่มาแล้ว
ค่ะ
เออ
เออ
อืมค่ะตั้งแต่มาเฮ็ดข่าวอยู่วัดดงนาเพลินเบิกทรัพย์นาคีก็ฝันเห็นเด็กน้อยดีดี
เออ เออ อืม แล้ว
อืม
ค่ะ
มื้อนี้ก็ฝนตก
บ่บ่น่าเชื่อนะเมื่อคืนนี่เมื่อวานเว้ากับอยู่หลวงพี่อยู่จ้อยๆอยู่เนาะ
ครับ
ฝนก็ตกเนาะค่ะบาดนี้
อืม ยังจังไดค่อยเป็นขึ้นยมเพราะไหวเมื่อคืนนี่เนาะ
อืม
ว่า
อืม
อืม
เป็นแมวเนาะทีแรกเนาะทีแรกก็ว่าแมวบัดที่เอาไปแล้วมันบ่แม่นเท่านั้นหรอ
อืม
ดึงทั้งขากางเกงดึงทั้งขาเจ้าของเนาะ
อืม
ตบปัวปัวผลธรรมดาเนาะขึ้นยมเฮาพุ่นเนาะ
อื
เออ
ห้วยสะดุ้งขึ้นมาบัดนี้ก็โอ้ยบ่บ่ไหวแล้วเด้อบาดนี้ก็จำเป็นตัวบัดนี้เอ้า
ม
เอ้าบัดนี้ก็ได้
จำเป็นต้องเอามาเนาะ
จำเป็นต้องพามาตัวบัดนี้
ค่ะเอา
ครับครับ
เออ
คืนหลวงพี่แล้ว
สิได้คืนหลวงพี่เนาะค่ะได้
อ๋อต่อไปจะคืนหลวงพี่แล้วทีนี้
เออเออ
มุ่นต์หลวงพี่เนาะค่ะบัดนี้
เอาเอานิมนต์หลวงพี่มาบัดนี้ให้เพิ่นมาบอกมากล่าวอืม
ครับครับ
ค่ะ
ไปคืนร่มพู้นล่ะครับ
มาคืนผม
อ่า นมัสการครับ
นมัสการครับ
มาตรการหลวงพี่
โอ้
หลวงพี่
ครับ
หลวงพี่
เอาบัดนี้พ่อไหวสิเอาอันกุมารทองมาคืนเด้อเพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปกวนพ่อไหว
ครับ
หมดคืนบ่ได้นอน
อยู่บ้านเบิกทรัพย์หน้าที่
เอออยู่บ้านเบิกทรัพย์นาคีนั่นน่ะ
เพราะว่าเพิ่นไปนอนบ้านรถเพิ่นพัง
อืม ไปนอนรถพังแล้วก็ไปนอนอยู่บ้านพักอยู่บ้านเบิกทรัพย์นาคี
ครับ
เอ่อบัดนี้พ่อไหวกัดจนบ่ได้นอนนะสมัยตั้งแต่
อืม
ทุกไสที่แม่นเที่ยงคืนบ่
ครับ
มา
อันนี้คือ
บ่ได้รับได้นอน
เป็นตัวแทนเนาะ
หลวงพี่หลวง
เออเป็น
ค่ะอันนี้คือเป็น
พี่ถามมื้อเดียว
ตัวแทน
ตัวแทน
ว่า
อ่าเป็นตัวแทน
เอากุมารทอง
กุมารน้อยไปแล้ว
เอากุมารทองมาคืน
มาน้อยไปแล้ว
อ่า
เออ
อ่าบัดนี้ให้หลวงพี่รับเด้อ
บัดทีนี้ได้มาอีหลี
อ่ะเอาขึ้นไปเด้อบัดนี้ไปไปซะเด้อหลายเด้อ
อ่ะ โอ้ยบัดนี้เลี้ยงเอาเด้อหลวงพี่บัดนี้
อยู่พี่เด้อเลี้ยงเอาเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
เอาอันนี้
เลี้ยงเอา <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม เออ
โปรดใช้วิจารณญาณ
เนาะครับเนาะ
อ่าบัดนี้หลวง
นะครับ
ครับผม
พี่ก็เอาไปคืนแล้วบัดนี้ก็
ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
เนี่ย
เอ่อ
เนาะค่ะอันนี้เป็นความฝันของพ่อไสวเนาะ
ให้อยู่ดีเด้อบัดนี้เด้อซื้อ อย่าลืมซื้อของหวานซื้อขนมมาให้แน่
ครับ
เออมักกินได้เด้อของหวานน่ะขนมน่ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ออกเดี๋ยวบ่ออกซื้อข้าวมาไว้ให้น้ำแดงน้อย
อืม
อืม
เออน้ำแดง
น้ำแดงครับ
จักแพ็กน้อยจักแพ็ก
น้อยมาให้เออเด้อ
อืม
หนึ่งเนาะ
อืม
บาดนี้อันอยากให้หลวงพี่ย้ำให้
กับขนมแพ็กหนึ่ง
เอฟ ซี ฟังแหน่ว่าหลวงพี่ฝันจังไดเกี่ยวกับกุมารทอง
อั่น ตอนเพิ่นไปน่ะ เพิ่นมาบอกว่าไปเอาเด้อ
อ่า
อืม
อืม
ไปอยู่นำผู้ใดบุเพิ่นว่า
อื
อ
ม
อืม
ืม
อืม
บัดยามมื้อเช้ามา
ครับ
ก็เลยก็เลยเอ้าก็เลยย่างไปเบิ่ง เอ้า คือบ่เห็นซุเที่ยสิเพิ่นสิมาขอกินนมอยู่ อั่น หัวกุดหลังนี้ครับ
โอ้ อืมอืมอืม
อืมเดี๋ยวนี้บ่ขอเลย
อืม
ครับ
อืมเอา
อืม
อ่า
เอาเนาะอืมบัดนี้
ทีนี้แล้วกุมารมาแล้วทีนี้
อืมเออกุมารมาแล้วบัดนี้
เออกุมารมาพร้อมรับโชคก้อนใหญ่
อืมเออ
แมน
เลยเนี่ย
รับโชคก่อนใหญ่เด้อบัดนี้อืม
เผลอเผลอ กลับมาถูกหวยอีกเด้อทีนี้เนาะ
อืมเออแม่น
เออเนี่ย
แมนแมนแมน
แม่นแท้ๆแม่นแท้ๆ
บาดนี้
แมน
เออเออ
อันสิ
อืม
เลขกุมารนี่ก็สิเป็นทะเบียนรถเบิกทรัพย์หน้าที่เนาะค่ะ
ลองเอาไปลุ้นกันเนาะ
ลอง
อืม
เพราะว่า
ไปลุ้น
แม่นแล้ว
พ่อพ่อไสวเพิ่น
กัน
อืม
ฝันว่ากุมารนั่งขาเทิงรถอยู่เด้
เออกุมารนั่งถาเพิ่นขึ้นรถถาไหมอืม
สิ สิกลับบ่เพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าสิกลับบ่คะพ่อ
อืม
ว่าสิกลับว่าซั่นอยากให้เอากลับขึ้นมาส่งว่าซั่นว่า
แต่แปลว่าหลวงพี่
ครับ
เอออยากให้มาส่งว่าซั่น
หลวงพี่เพิ่นเว้าเว้าเมื่อ
ค่ะเพิ่น
ขึ้น
วานนี้
อืม
ขึ้นดึงแขนขึ้นรถที่นี่ที่นี่ที่นี่แหม
โอ
เออก็โอ้ย้ก็เลยว่าโอ้ยน่ะเฮาเอาเพิ่นไปบ่เอาเพิ่นมาส่งก็กุมารทองสิอยากกลับมาอยู่พี่อยากมาเล่นอยู่นำปู่นำย่าคือเก่าหั่นตัว
ค่ะ อืม
ครับ
ก็ก็เลย ต้องได้เอามาส่งน่ะอืมเอามาส่งเดี๋ยวสิไปกวนอีกเดี๋ยวพ่อไหวสินอนบ่ได้อีก
อืม ครับ
เนาะ
พอไว้สมรสท่านแล้ว
เออ ซ่อมรถบ่ทันแล้วเด้เดี๋ยวรถเนี่ยอะไรก็ซื้อมาเต็มรถจนบ่ทันได้ไปเฮ็ด
อ่าเอา
มื้ออื่นจักสิได้เฮ็ดบ่เฮ็ดได้เฮ็ดเนาะ
วันนั้นก็โดนเตะรถแล้วยังจะมา
อ่า เออมื้อนั้นก็โดนเตะดากรถมื้อนั้นน่ะ
เออ
ตึ้มเลยรถจอดอยู่ในวัดก็ได้โอ้มื้อนี้ก็มาถือกุมารทองดึงแขนดึงขาอีกบ่ธรรมดาดึงหำอีกต่างหากโอ้
อ้อ
ยเออ
ดึงฮอดครับ
อันว่าสิบ่เว้าดอกว่า
มาดึงฮอดหำว่ะ
เออว่าสิบ่เว้าดอกอืมจะอายเออ
เออ อยากอายดิพ่อ โอ้อันทะเบียนรถนี่ก็สิเก้าศูนย์เจ็ดแปด
เออกะสินั่นตัว
ครับ
เออเอาสิตัดเป็นเก้า
ทะเบียนรถเบิกทรัพย์
อันนี้ก็เอามาคืนหลวงพี่แล้วเนาะกุมาร
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดแปดเนาะ
เออ
ทองนะครับ
เอออืมกุมาร
ค่ะเอา
มา
ทองเด้
กุมาร
แล้วครับ
อเอา
ทองเอ้ยอยู่น้ำหลวงพี่เด้อบาทนี่เศร้าน้ำเบิกทรัพย์เด้
เออ บาทนี้อยู่นี่เด้อบาทนี้เด้อ อืม
อ
ครับ
อ่าให้อยู่นี่เด้อบาทนี้เออ
มาเฮ็ดข่าวเพิ่นก็นํไปเด้อมื้อนะ
อืม
ไปน้ำเขาฝันอยู่เบิกทรัพย์ฝันเห็นแต่เด็ก
เออ เออ
อ๋อมาอยู่กับหลวงพี่แล้วทีนี้
น้อยเต็มเฮียน
อ่า
กลับมาแล้ว
อ่าค่ะมาเอามาคืนเนาะค่ะเนาะให้
เออกลับมาแล้วบาทนี้อืมเออ
อ๋อ
อยู่น้ำหลวงพี่เด้
เรียนอยู่นี่เด้ออย่าดื้ออย่าซนเด้อ
อกุมาร
ครับ
ค่ะ
อืม
ทีมงาน
เดี๋ยวสิ เออ
ที่มาส่งกุมารทองในมื้อนี้ก็ให้ถือเลขเด้องวด
เออ เออ
สาวโอ้ยขนลุกเลยครับ
สิมาเอฟ ซี
โอ้ขนลุกยาบยาบเลย
ให้เอฟ ซีถือเลขพร้อมเด้
แมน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 
เออ
อ
เออโอ้ยขนหัวลุก
อ่าไว้ถือก็สิบ่ได้มาเลี้ยงนมคือเก่าบ่
คือเก่าน้ำแดงสิ
เลี้ยงนมคือเก่าครับ
บ่ได้ลืมเด้เนาะ
มาให้คือเก่าหั่นละ บ่ลืมบ่
เออบ่
ครับ
ลืมอืม
ลืมเนาะพ่อเนาะ
เออคิดฮอดคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
คิดฮอดคือเก่าก็สิได้
อืมแต่ว่าจะไปหยอกมันพ่อไหวแห้งหลายพ่อไหวตื่น
<laughs> บ่ไหวตื่น
ทีนี้จะไม่มายองหลวงพี่บ่
เอ ออยู่กับหลวงพี่น่ะหลวงพี่เพิ่นบ่ย้านเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหมู่ว่าซั่นว่าเด้อ
เออ
เอามันสิบ่มันสิบ่หยอกอันผู้สาวสสามคนบ่
เอ้าก็ดีตัวพูดสามค้นอยู่ในกอไผ่หั่นบ่
โอ
ครับ
เออนั่นก็ดีก็สิได้มีมีผู้เล่นนำก็สิบ่ก็สิบ่เหงา
ครับ
เด้อ
ค่ะ
เอ่อเมื่อคืนนี่ออกมาบ่เมื่อคืนนี่
มันขึ้นออกมาครับ
เมื่อคืนออกมาอยู่บ่
เอา
ทุกมือครับ
โอ้
ออกซุมื้อ
โอ้
เอาเห็นเห็นเลยบ่ค่ะ
เห็นครับ
เห็นไม่ยิ่งบ่อันเว้าให้ฟังอีกจัก
อืม
เห็นเห็นมีหญิงสามคนเมื่อนย้ายกุดเมื่อนสินใหญ่
รอบแหน่
อืมอืม
อันบัดผมก็เลย ออกมาเหี่ยว ออกมาเหี่ยวบัดผมก็เลยเห็น
เออ
หมามันก็ยืนเห่าอยู่ก่อไผ่นั่นล่ะ
เออ
บัดก็เลย ผมก็เลยเปิดประตูแต่มื้อนั้นมาผมเปิดประตูเบิ่งเลย
อืมอืม
อืม
แย่งไฟใส่
ใกล้ๆกันเลยบ่ครับอาจารย์
อยู่หน้ากุฏเนี่ย
อยู่หน้ากุฏพอดีเลยครับ
บ่
อืม
ป่า <laughs> ชัดเจนเลย
นั่นโอ้ยนั่นน่ะว่า
บัดก็เลยแย่งไฟใส่บ่เห็นก็เลยปิดไฟเบิ่งเห็นอีหลีครับสามคน
ครับ
อืม
อืม
ใส่สูทขาวผมยาว
ใส่ชุดขาว
อืม
มีแต่ผู้งาม
ขนลุก
มีแต่ผู้งามโอ้ยสิมา
อืม
โอ้ยเว้าเป็นตาย้านขนลุก
ขอเบอร์โทรสินะ
เฮ้ย
ขนพอง
อืมอืมเพิ่นว่าสิขอเบอร์โทรไว้ว่าซั่นมันแจ้งก่อนเลยบ่ได้ขอ
ครับโอ
ก็เลย
บ่
้
แจ้งก่อน
ก็เลยแจ้งก่อน
โอ้ค่ะเอา
อ
สามมื้อื
ม
แต่อันเพิ่นมาเห็นให้เห็นซุมื้อนี่
อืมสามคนเลยแม่นบ่
เดี๋ยวนี้ตื่นสวยสวยฮอดก็บ่ทันเหยียบบ่ทันเดี๋ยวนี้
โอ
ยังบ่
้